สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำขนมเทียนเข่งใบเตยไส้หวาน รสชาติอร่อยมากๆนะคะ แป้งหอมใบเตยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย เริ่มจากการทำไส้หวานนะคะ ตั้งกระทะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป 150 กรัม เกลือป่น 1/4 ช้อนชา น้ำเปล่า 100 กรัม จุดไฟขึ้นมาค่ะ ใช้ไฟกลาง เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำตาลเนี่ยจะละลายหมด พอละลายแล้วเราก็รอให้เขาเดือดเป็นฟองละเอียดยิบแบบนี้เลยนะคะ เราก็จึงใส่มะพร้าวขูดขาวลงไป 150 กรัม กวนต่อไปผัดต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าน้ำจะแห้งนะคะ ไม่เหลือความแฉะเลย นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ แห้งแล้วปิดแก๊สได้เลยค่ะ แล้วก็นำไปเทพักไว้ในภาชนะ รอให้เขาเย็นตัวลงค่ะ จึงจะมาปั้นเป็นลูกๆได้ นี่ค่ะ เย็นตัวลงแล้วนะคะ เราก็จับปั้นได้เลย ปั้นง่ายมากๆค่ะ เป็นลูกกลมๆพอดีคำนะคะ ปั้นเสร็จหมดแล้วก็จะได้ทั้งหมดอยู่ที่ 20 ลูก พักไว้ก่อนค่ะ แล้วไปทำในส่วนของแป้งขนมเข่งกัน เตรียมกะละมังผสมมา ใส่แป้งข้าวเหนียวลงไป 350 กรัม ต่อด้วยน้ำตาลทราย 300 กรัม เกลือป่นครึ่งช้อนชา น้ำใบเตยคั้นสดค่ะ 400 กรัม คั้นเข้มๆอย่างนี้เลยนะคะ สีจะได้ออกสวยๆ ตีคนทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดีเลยค่ะ พอเข้ากันดีแล้วก็ไปเตรียมหยอดใส่เข่งได้เลย เข่งวิใช้เป็นเข่งใบตองแห้งนะคะ ซื้อสำเร็จมาค่ะ ขนาดความกว้างเนี่ยอยู่ที่ 5 เซนติเมตร ทาน้ำมันพืชนะคะ ทุกๆเข่งเลยให้ทั่วๆ เวลาเสร็จออกมาแป้งเขาจะได้ไม่ติดกับใบตองค่ะ ใส่เข่งลงไปให้เต็มหม้อซึ้งเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ได้ทั้งหมด 16 เข่งค่ะ พอใส่ลงไปเต็มแล้วเนี่ย เราก็นำแป้งมาหยอดลงไปได้เลย คนแป้งทุกครั้งนะคะ หยอดลงไปเกือบจะเต็มพิมพ์ค่ะ ไม่ต้องให้เต็มนะ เพราะว่าต้องเหลือพื้นที่เอาไว้ใส่ไส้ด้วย หยอดเสร็จหมดแล้วเราก็นำไส้ที่เราปั้นไว้เนี่ยมาหย่อนใส่ลงไปได้เลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนำไปนึ่ง วิได้ตั้งน้ำไว้รอแล้วค่ะ พอน้ำเดือดแล้วเนี่ยนำขึ้นนึ่งเลย เราจะนึ่งไฟกลางเป็นเวลา 20 นาที พอครบ 20 นาทีแล้วปิดแก๊ส เปิดฝาดูขนมค่ะ นี่ค่ะ ขนมของเราสวยน่ารับประทานมากๆเลยนะคะ เอาลงไปพักไว้ค่ะ รอให้เย็นตัวลงสนิทจึงจะมาแกะรับประทานได้ ตอนนี้เย็นสนิทแล้วค่ะ วิก็ได้นำมาจัดใส่จานนะคะ นี่ค่ะ แกะง่ายมากๆนะคะ ขนมเข่งจะต้องไม่ติดใบตอง ต้องทาน้ำมันค่ะ มารับประทานฉีกดูกันได้เลยนะคะ เนื้อขนมของเราเนี่ยนุ่มค่ะ เหนียวนุ่มเลยนะคะ ไส้นี่ก็อร่อยมากๆ แป้งหอมใบเตย ลองไปทำกันดูได้เลยค่ะ วันนี้วิลาไปก่อน สวัสดีค่ะ